ตือตือตือสีฟ้านะก่อนอย่ากดผิดนะมึง
ตืดตืด ตืด ตืด
แตงโมสีแดงนะ
ตืด
แตงโมสีแดงเหรอ
อะไรกิน
<laughs>
แต่วงมาสีแดงๆลูก
แสดง
ไม่
แดง
แรกก็คือรู้เลยนะว่าก่อนละ
เอาสีฟ้า มึงกินแตงโมสีฟ้าเถอะ
โอเคได้อย่าลองแล้วกันแตงโมสีฟ้า
ก็ รอดูรอดู ได้ไงแตงโมสีแดงไอ้กอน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  โอเคนี่เหมือนเดิมนะจะมีเปลี่ยนอะไรไหมหรือไม่มีเปลี่ยน ไม่มีเนาะ
ๆน่าจะไม่ไม่ต้องมั้งไม่ต้องก็ได้
ใช่หรอ
โอเค เราเริ่มเอเจนต์กันใหม่นะฮะ
ไป รอบหนึ่ง
เหมือนเดิมด้วยว่ะ
เราจะเป็นกระต่ายเหมือนเดิม
ผมจะเป็น
เป็นพี่เสือเหมือนเดิมนี่แหละไอ้เหี้ย
เป็นเหมือนเดิม
เฮียโปครับเฮียโป
กูจะแดกคน
แม่ซื้อสาว
อ๋อ
อันนี้อะไรเนี่ยเพิ่งเห็น
เธอหลงรักแมวของตัวเองหวานละหลาหลาลอ
เป็นไอ้นี่เป็นอะไรนักค้างข่าว
อ่าประกาศบทบาทนะฮะ
อ่ารับรู้กันแล้วนะทั่วหน้า
แล้วลิเกอร์นิตี้นะฮะ
จึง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 
โอ้ย ไม่อยากกินหัวแมวตัวเองจังเลย
ทำไมไปอยากกินหัวแมวตัวเอง
มันน่ารักเมียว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 
เหตุด่วนคดีฆาตกรรมนักศึกษาสาวกินหัวแมว
แล้วมันเสือกเข้ากันแล้วมันเสือกเข้ากันหน้าตาเนี่ยนี่นะหน้าตาอย่างจริงจังเลยเฮีย
แรงมาก
คดีแรกอมหัวแมว
ไอ้เหี้ย
มาครับคดีแรก
รอบที่หนึ่ง สนับสนุนโดย
ไทยพาณิชย์อ๋อไม่ใช่
ประธานาธิบดีคนเลือก
กสิกรไทยเอ้ยไม่ใช่
อีกแล้วเหรอมึงมึงดูเป็นคนที่มีตำหน้าตลอดเลยนะบุ๋ม
<laughs> ยืนอยู่ด้านหลังไอ้เหี้ย
แหม
เฮ้ยกอล์ฟมินนี่เว้ย
ไปไปไป เลือกผมมาคนแรกอย่างนี้ก็ดีเลยดิครับ คิดไม่ยากคิดไม่ยาก เงียบไปเฮียไม่มีใครคุยเฮียไอคนนั่งข้างล่างเนี่ย
คิดไม่ยากไอ้เหี้ย
แล้วทำไมบูไม่ให้ไปอ่ะ
บอกไว้ก่อนนะ ไม่ไว้ใจคุณ
มึงเอาแต่แต่หัววันเลยเหรอ
มันรอบแรกมันรอบแรกถ้าเกิดว่ามึงจะกดไลค์ทุกรอบมันก็แปลกมันก็นั้นไปหน่อยไหมเชี่ยมันก็ต้องแบบแปลกๆบ้างหรือเปล่า
แปลกๆไอ้เนี่ย
เออ
มึงต้องแบบไม่มีการต้องไม่ให้ผ่านบ้างไหม รอบแรกมันจะกดไลค์ให้ทุกการห้าศูนย์ทุกรอบเนี่ยไอ้เหี้ย
สรุปสรุป สรุปสรุปรอบแรกมาปุ๊บหัวแดงเชี่ย
บอกแรกหัวเด็กไอ้เหี้ย
จบเลยแบบเลิกคุยกันไอ้เหี้ยเราเลิกคุยกัน
แดงแตก แตกเลยหนึ่งรอบรอบแรกไอ้เหี้ย
แดงคู่ด้วยน่ะ เปิดมาแดงคู่คือจบเลยนะ
นี่โอ้เฮีย
อ๋อ
มันเนียนมันเนียนมันเนียน
มึงสิเนียน
ตีกันเองไอ้เหี้ย
รอบนี้บูมคุมสภา
ไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจ
เอาผมไปครับผมเครดิตดีแล้วเนี่ยเห็นไหม
ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น
<laughs> เกมที่แล้วก็เป็นส่วนของเกมที่แล้ว
เดี๋ยวแม่งก็เป็นเหมือนเกมที่แล้วไม่ไหนไอ้เหี้ยเกมที่แล้วก็เป็นแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
คุณอาจจะแกล้งบ้าก็ได้ผมจำได้คุณเคยเล่าให้ผมฟังอยู่ว่าเธอแกล้งบ้าแล้วคนก็แบบเชื่อใจเธอ
อะไรอะไรข้อมูลรอบที่แล้วอะไร เกมนี้ก็คือส่วนของเกมนี้ครับอดีตมันไม่สำคัญครับไม่ว่าจะทำชั่วแค่ไหนสุดท้ายตอนนี้ก็เป็นคนดีแล้ว
ใช่ครับแต่สันดานมันแก้กันไม่ได้เว้ย
ตอนนี้เป็นคนดีไปแล้ว
มา
ฮัลโหล
ต้อง ต้องอธิบายอะไรไหม
โอ๊ย แมว
เอา
ไม่มีเลย
ควร
มา
เอาเข้าไปบูม
พี่เสือ
เอาไปลองงาน
โอเค
รอบนี้เอา เอางี้ดีกว่าด้วยความที่ว่าไอ้เกมแรกแม่งอันนั้นไปเนาะเกมแรกเราแม่งเลือก
ครับผม
หน้าไม่เหมือนหน้าไม่ซ้ำกันไปเลยเดี๋ยว
สองถุงสาม
ไปนะครับ
หลายคนก็สาม
รอบนี้เรา เราอันนี้ไปหน่อยได้มาดีกว่า
โอ้ไม่น่าไม่น่า
อะไรอะไรเหรอ
รอบ
เขียนเป๊ะ
โอเคครับ
ที่แล้วเราก็เลือกหน้าไม่ซ้ำกัน
นี่ดีกว่า
โอเค
อืม
เดี๋ยวไอ้อ๋อหัวหน้ารอบต่อไปก๊อฟใช่ไหมอ่า
ได้
ใช่ใช่
ได้มา
ไอ้ยกูเหรอรอบต่อไปกูเหรอ <laughs> ยังไม่ได้เลย
โอ้ยโหลด
เพราะถ้าเป็นเพราะถ้าเป็นรอบนี้เนี่ย แม่งน่าจะโหวตแดงและแม่งน่าจะเฟรมมาที่กู
ใช่ไง
กูค่อนข้างมั่นใจ
ถ้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็คือมึงนั่นแหละ แล้วเธอไม่อยากไปเหรอเธอ
ไม่รู้ไม่ไว้ใจ
ไงดีวะ กดรับกับกดรับปกป้องสถาบัน
สรุปแดงแดงแดง
หาเลยนะ มา สีฟ้า
เหลือเสียงเนี่ยใครยังไม่กด
เฮ้ยทำไมมันเงียบทำไมมันเงียบทำไมมันเงียบเกมค้างเฮีย
ไม่ใครยังไม่กด
เกมค้าง
มินนี่ป่ะฮัลโหล มินนี่กดมินนี่กดเลือกยัง
เขาหน้าจอค้างอ่ะรอแป๊บหนึ่งได้ไหมเขากดไม่ได้
อ่ารอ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 
แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อนก็ได้
มันมันนับสามสองหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรมีมีอันนั้นอยู่มีเวลายืดให้
เออสองฟ้าอ้า
แด
มินนี่มาได้ยัง
ง
ดิสเครดิตนะฮะไม่บูมก็มินนี่นะฮะไม่บูมก็มินนี่ มันเอาวันตั้งแต่หัววันเลยว่ะ โอเค เงียบไม่มีใครเงียบไม่มีใครให้ข้อมูลทั้งนั้น คดีสาวอมแมวก็ยังเป็นลึกลับต่อไป
คดีชุดชั้นในนี้ถูกเรียกออกมาแล้วแล้วคราวนี้คดีต่อไป คดีเชี่ยอะไรวะนะ
Top Secret เลยนะ
ใช่ top secret ด้วย
ใครเป็นจนจัดไป
คดีนี้ฉันขอจัดการเอง
ไอ้ก๊อฟ รอบแก
ท่านผู้ว่า
รอบกูอ่ะ
ใช่
ผม discredit คนของคนสองคนที่แล้วนะฮะคุณกรณ์กับคุณเฟรมสนใจไปร่วมงานกับผมไหมครับรอบนี้อ๋อมันมีมันมีแค่เดียวมันมีแค่คนเดียวเหรอ
สนใจค่ะ
ใช่
ดิฉัน
ผม
มีแค่คน
สนใจ
ผมผมผม
เดียว
อย่าง
สนใจครับกำลังนั่งกินแตงโมอยู่อร่อยมากเลย
มีแค่คนเดียว
ใจ
แตงโมครับรสแตงโมรสอะไรครับ
แบบรอบที่แล้วและรอบต่อต่อไปว่าผมเป็นร้อย
แตงโมรสอะไรครับ
อ่ะ
ลึก
ถ้ารสแตงโมหวานหวาน
แตงโมหวานหวานแตงโมรสรสอะไรรสแตงโมใช่ไหมครับ
ฉ่ำๆอร่อย
ไหนพูดคำว่าแตงโมสามครั้งสิ
แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
<laughs> เอาไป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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไปหนึ่งนะ มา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 ชอบชอบลีลาชอบลีลาคุณนี่ตัวเล็กดีนะฮะถ้าเทียบกับตัวไซส์ผมแล้วเนี่ย
อะไรอะค้างคาวเหรอ
ใช่ค้างคาว
แกงขาวแกงขาวเด็กเด็กผลไม้อยู่อ่ะ
ไปไป
นั่งเด็กผลไม้อยู่บนโต๊ะสภาพ
แดกผลไม้อยู่กูก็ช่วยช่วยไปทำงานนี่แย่
เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวไอ
ปล่อยให้กูได้เด็กผลไม้ดิ
อ๋ออ่ะอ่ะโอเค
รอบนี้รอบนี้วัดไป เอาครับเอาไงครับรอบนี้
ตืดตึ๊ด
ตือดือดือดือตือ
ตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ตือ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 สีฟ้านะก่อนจะกดผิดนะมึง
ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด
แตงโมสีแดงนะ
ตึ๊ด
แตงโมสีแดงเหรอ
อะไรกิน
<laughs>
แต่วงมาสีแดงๆลูก
แสดง
ไม่
แดง
ที่มาคือรู้เลยนะว่าก่อนละ
เอาสีฟ้ามึงกินแตงโมสีฟ้าเถอะ
โอเคได้อย่าลองแล้วกันแตงโมสีฟ้า
ก็ มารอดูรอดู น่าไงแตงโมสีแดงไอ้กอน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  แตงโมแตงโม
บังเอิญไปเปล่ามันบังเอิญไปเปล่าที่เดิมรอ
คุณกรณ์ กี้คุณกดอะไรคะ
จับแตงโม
บังเอิญไปเปล่า
จับแตงโมไปเลย
คุณเป็นผู้ภักดีจริงหรือเปล่า
จับแตงโมไปเลย
ถามผมหรือถามแตงโม
มีการส่งข้อมูลกันแล้วส่งมาให้ผมครับผมจะตรวจสอบงานเองครับ
อืมอร่อยลองโง
ไม่น่าไว้ใจสักคนนะคะตอนเนี้ย
ไม่ต้อง
ไม่น่าไว้ใจสักคนค่ะ
คุณคุณก็ไม่น่าไว้ใจ ตอนเนี้ย
เออหรือจริงๆแล้ว
ไม่รู้อ่ะแต่ก่อนนะคนหนึ่งแล้ว ก่อนนะคนหนึ่งแล้ว discredit มีการส่งข้อมูลมาแล้ว ไม่ใช่กู <laughs> กูไม่ได้ข้อมูล มีการจับขึงตัวกันเกิดขึ้น ต่อไปเป็นตาใคร เฟรม
ขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับคุณ
เขา
ว่ามา
โป
ว่าไงครับ
ผมจะได้ตอนที่ผมไปช่วยคุณผมไม่ได้ทำอะไรนะผมนั่งกินแตงโมอยู่
ก็คุณติดแตงโมไงมันถึงเป็นสีแดงนะ เอาผม
อ่า power power play power play ของเมื่อกี้เฟรมส่งมาให้เขา
อือ
อ่
อืม
อ่างั้นแสดงว่ามินนี่กับก่อนรอบนี้
า
เอากูไปด้วยเอากูไปด้วย
แน่ใจนะว่าคุณไม่คุณคุณไม่ใช่ผมจำได้ตอนนั้นผมนั่งกินแตงโมผมเห็นคุณนะเขาบอก
เร็ว มึงก็สีแดงไงเอากูไปด้วย
แค่แตงโมสีแดงก็ไม่ได้หมายถึงว่าผมจะกดสีแดงนะครับ
เอ๋ เอาบูมบูมบูมอย่าเอามินนี่ไป เอากู อย่าเอามินนี่ไปกูล้มกระดานกูล้มกระดานต่อไปตาใคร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 
<laughs> ต่อไปก็ตา
ของกร
ก่อนว่าเดอะบูม
ก่อนใช่ไหม ไอ้ก่อนกู
ตาต่อไปของกร
ของก่อนกูก็ล้มเฮียล้มกูเฮียล้ม อย่าเอามินนี่ไป บูม
เชื่อเธอ ไม่
ทำไมกูมีความรู้สึกกูเชื่อมินนี่มากกว่าวะไอ้เชี่ย
มินนี่
ไอสัตว์
ทำไมเขาเชื่อมินนี่มากกว่าวะเฟรม
มีข้อแก้ต่างอะไรไหมคะ
มึงก็
เขาคิดว่ามินนี่ไม่เขาว่ามินนี่ไม่ใช่ว่ะ
รอบที่แล้วมึงก็เชื่อกูเหรอเหรอ
กูไม่เชื่อใครทั้งนั้น
ไอ้รอบที่แล้วรอบที่แล้วบูม
น้องฟันน้องฟัน
เกมเชี่ยนี่แม่งไว้ใจใครไม่ได้กูไม่
เป็นนี่หว่า รอบที่แล้วบูมเป็นนี่
น้องฟันน้องฟัน
ไว้ใจใครทั้งนั้น
น้องฟัน
ไปค่ะ
แตงโมไหมครับเย็นๆอร่อยอร่อยตอนนี้
มึงไม่ต้องไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่ต้อง
เดี๋ยวนะรอบที่ลีมีใครบ้าง
รัก
ไอ้เนี่ยมันยัดยาไว้ในแตงโมเว้ย
รอบที่ลีมันมี
ยัดยาไว้
เฮ้ยแต่ว่าคุณดิสเครดิตสองรอบเลยนะครับรอบเนี้ยคุณฮิปโป
ก็กูอยู่กับคนชั่วหมดเลยไง ยากอะไรอ่ะ
รอบที่ลีมีใครบ้างนะมีเขามีบูมมีก๊อฟอีกรอบหนึ่งเป็นก๊อฟกับกรใช่ไหม
ใช่แต่รอบนี้เฟรมเฟรมก็คือพรูฟให้บูมบูมก็พรูฟให้เฟรมแล้วอ่ะแสดงว่าเธอนั่นแหละ
เออหรือกูเป็นเออกูเป็นเองแหละไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่ง
ถ้าถ้าอย่างนั้นก็ลงมาเดี๋ยวกูขึ้นไปนั่งเอง
โบมโบมโบม
บูมเอากูขึ้นไป
เรียกเขาดีกว่าอย่าเรียกก๊อฟเลยไอ้ก๊อฟมันไม่ก๊อฟมันลุยงานคนเดียวเลยตอนนั้นนะเขานั่งกินแตงโมอยู่ เขาแบบเห็นแบบอุ้ยปุ่มฟ้าฟ้าหน้ากดกดดีกว่า
แต่บูมก็อาจจะถูกก็ได้ไงใช่ไหม
มึงกดปุ่มแดงเปล่าวะกดผิดปุ่มไอ้เหี้ย
ฮะ
ไอ้กอนอ่ะ
แยกออกนะระหว่างสีแดงกับสีฟ้านะ
แต่บูมก็อาจจะถูกก็ได้ถูกไหมแต่รอบนี้น่าจะบริสุทธิ์แหละรอบนี้เฟรมน่าจะบริสุทธิ์รอบหนึ่ง
ไม่ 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 อย่าให้มินนี่ไป ดิไลท์อยู่ไหน
จะไป ไม่ไว้ใจมึง
ไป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  เฮ้ย ดูนะดูนะดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะกูจะแพ้เลยเนี่ยเห็นไหมสองแต้มเนี่ย
เกมนี้แม่งทำลายล้างความเชื่อใจ
เชี่ย
เชี่ย ใครมัน dislike วะ
โหดมากเออ dislike โหดมาก double โหดมาก
เอาแล้วเฮียเอ้ยเอาดีๆนะ แต่ไม่ได้อะเพราะกูคนดีแล้วอะกูคนดีแล้วคนในนั้นมันก็ต้องคนชั่วเปล่าวะ แล้วคนดีอยู่ข้างนอกคนชั่วก็ต้องข้างในสิ
ตอแหล คนตอแหลค่ะ
แต่แหละเขาดูวางละ
<laughs>
อ๋อแล้วมันจะไกล
ไอ้เหี้ย Breaking news
มินนี่ มินนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเป็นใครเป็นก้อนใช่ไหม
มันจบแล้วอันเนี้ย
ไม่จบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
เออ
มัน
เท
จบแล้ว
จบแล้ว
ลสาม
หมดแล้วเหรออ๋อเป็นภาสามนั่นไง
ใช่
มินนี่ไก่ก๊อฟเห็นไหม
ไอ้สองคนนั้นไง
เห็นไหม
ทีดีมากค่ะที่รักทำงานดีมาก
คือนั่นคือไอ้ก๊อฟอะเขาเขาเขาอะ
มึงตอแหลจนกูหมั่นไส้มากเลย
คือแบบไม่เชื่อไอ้ก๊อฟแบบกูไม่เชื่อแบบโดยเด็ดขาดแต่มินนี่อะมินนี่เขากำลังคิดอยู่เว้ยว่ามินนี่ใช่หรือเปล่า
<chuckles> ไอ้ก๊อฟบอกไม่เชื่อแน่
เราต้องเล่นบทเป็นคนชั่วและคนดีไหมรู้จัก
จริงเราไปก็ได้
good good cop กับ bad cop เปล่า <laughs> เกมหน้าไม่มีใครเชื่อใจกูนะตอนนี้
ก็จริงๆนะบูมถ้าเขาเป็นบูมอ่ะเขาก็ไม่เชื่อก๊อฟเหมือนกันแหละ
ใช่ไหม